ตาในความน่ารักของน้องวันใหม่ ระหว่างถ่ายแบบให้กับนิตยสารสุดสัปดาห์เมื่อ 6 เดือนก่อนค่ะ โดยหนุ่มเครางามเผยว่าตัดสินใจกับคุณแม่เพียง 2 เดือนเท่านั้นนะคะ จึงรับน้องวันใหม่มาเลี้ยงเพราะอยากมีลูกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วละค่ะ แต่คุณสมบัติของตนยังไม่สามารถรับรองบุตรได้ จึงตกลงให้คุณแม่เป็นผู้ปกครองน้องวันใหม่แทน พร้อมออกปากมั่นใจว่าความรักของครอบครัวฉัตรบริรักษ์จะทำให้น้องสาวต่างสายเลือดคนนี้ ได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่จนไม่รู้สึกว่ามีปมด้อยใดๆค่ะ
ผมจะลืมไปเลยว่าเรารับเขามาเลี้ยง เราจะจำแค่ว่าเขาเป็นลูกที่เกิดมาจากแม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าโตขึ้นวันหนึ่งเขาจะเป็นคนยังไงหรืออะไรก็ตามนิสัยยังไงคือทุกอย่างมาจากการเลี้ยงดูของเรา เราไม่ได้สนใจว่าเขาจะมาจากสายเลือดของใครหรืออะไรผมก็บอกแม่ว่า ผมมั่นใจว่าแม่จะเลี้ยงเขาออกมาเป็นคนดีได้คงจะบอกเขาแหละครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะเอาเขามาเลี้ยงแต่ขอให้เขาคิดว่าเขาว่าเป็นลูกเราจริงๆ
บอย ปกรณ์ยังย้ำนะคะว่าการตัดสินใจรับน้องวันใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั้น ผ่านการไตร่ตรองเป็นอย่างดีแล้วละค่ะ และไม่กลัวคำครหาเรื่องการรับเด็กนอกสายเลือดมาเลี้ยงดูแต่อย่างใดค่ะ
นะเราก็ไปบังคับความคิดคนไม่ได้ ก็คุยกับแม่ว่าไม่เป็นไรเรารู้แค่เจตนาของเราว่าเฮ้ยเราตั้งใจจริงๆนะแล้วก็แบบ ถ้าพูดจริงๆแล้วการที่เราจะรับหนึ่งชีวิตเข้ามาเลี้ยงในบ้านมันก็ไม่ใช่เรื่องเลยครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่ที่แบบเราตั้งใจจริงๆ
ตอนนี้นะคะหนุ่มบอยและครอบครัวยังไม่ได้วางแผนระยะยาวใดๆให้กับน้องวันใหม่ ขอเลี้ยงดูสมาชิกใหม่ของครอบครัวคนนี้ให้ดีที่สุดเป็นพอค่ะ
จากหนุ่มเครางามบอยปกรณ์